สวัสดีครับพี่น้องฟาร์มหนูนานครเขวานะครับมื้อนี้ผมมารีวิวครับ หนูรุ่นอายุประมาณ 3 เดือนครับพี่น้อง นะครับที่จะพร้อมจำหน่ายนะครับสำหรับพี่น้อง ที่สนใจเนาะครับเนาะ ผมมีอยู่2บ่อนะครับที่จะ โปรโมทขายในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้วันที่ 29 สิงหานะครับเนาะ อัปเดตล่าสุดเลยครับ ครับผมมีอยู่2บ่อครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจสายพันธุ์หนูนานครเขวานะครับชุดนี้เป็น ชุดคัดพิเศษครับ อายุราวๆเกือบ3 เดือนครับพี่น้อง หนูชุดนี้ถือว่าเป็นหนูที่สวยนะครับที่ผมคัดมาแล้วพร้อมที่จำหน่ายให้พี่น้องที่สนใจนะครับเด้อ เป็นหนูรุ่น เกือบ3 เดือนครับเอกลักษณ์ขนจะออกดำเงานะครับและเป็นหนูที่เชื่องนะครับ สายพันธุ์ของหนูนานครเขวานะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าหนูนานครเขวาเนี่ยบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังครับผม เพราะว่าลูกค้าประจำผมก็หลายนะครับเพราะว่า มันเป็นหนูที่เป็นเอกลักษณ์ของผมนะครับที่ผมได้พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับเป็นหนูที่เป็นหนูแรกๆเลยนะครับที่ผมได้ เป็นลูกของหนูชุดแรกที่ผม พัฒนาสายพันธุ์ให้มันเป็นเอกลักษณ์นะครับคือขนดำเงาจังพี่น้องเห็นนะครับ นี่ครับ หนูก็อายุเกือบ3 เดือนนะครับพี่น้องมีอยู่2บ่อครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อครับช่วงนี้ผมมีหนูรุ่นประมาณนี้แหละครับ สวยครับเนี่ยชุดนี้นี่ผมคัดมา สำหรับเพื่อจำหน่ายเพื่อที่เป็นพ่อแม่พันธุ์โดยตรงเลยนะครับผมนี่ฮะ ให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับพิจารณาเอานะครับ ฟาร์มหนูนานครของผมนี่เปิดมาเกือบ3 ปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลูกค้าประจำกับพ่อมี่นะครับแล้วก็ผมจะเน้นหนูเอกลักษณ์ของผมก็คือเป็นหนูลักษณะประมาณจังสี่นะครับ เป็นหนู ขนดำนะครับแล้วก็หนูเชื่องครับหนูผมนี่ มันจะเป็นหนูที่เชื่องโดยธรรมชาติเลยนะครับบ่ต้องไป ป้อนบ่ต้องไปเสียเวลาเป็นลูกป้อนลูกหยังนะครับ เป็นเลี้ยงใหญ่มาแยกมาเลี้ยงจังสี่มันก็สิเชื่องมันเองแม่พี่น้อง อีหลีเด้ ไอ้หมู่เพิ่นเอาไปเลี้ยงเพิ่นก็ว่าหนูมันฮู้นะครับหนูมันฮู้แล้วหนูมันงามใหญ่ง่ายครับพี่น้อง นี่นะครับมื้อนี้มารีวิวนะครับ ล่าสุดครับอัปเดตล่าสุดครับหนูรุ่นครับสวยครับชุดนี้ครับสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหานะครับเนาะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สายพันธุ์ดีแล้วก็หนูเชื่องเลี้ยงง่ายครับ หนูบ่หายนะครับเนาะอยู่นี่ การันตีโดยลูกค้าประจำที่เขามาซื้อมาอุดหนุนนำผมนะครับ เพิ่นยืนยันให้เองนะครับบ่แม่นผมว่าบ่แม่นผมเว้าเองนะมันฮู้แล้วมันเชื่องอีหลีครับ จังพี่น้องเห็นนะครับเพราะว่านี่จะงามอยู่ บ่ทันได้แยกเพศอยู่เด้พี่น้องผมก็จับมา ใส่บ่อไว้นะครับ มีอยู่2บ่อนะครับมีนี่แหละชุดนี้แหละพร้อมขายสำหรับพี่น้องที่ สนใจอยาก นำสายพันธุ์ของหนูนานครเขวาไปเลี้ยงต่อนะครับหรือว่าอยาก ฟาร์มใหญ่ที่ มีท่านพี่น้องท่านใดที่มีฟาร์มอยู่แล้ว อยากเปลี่ยนสายพันธุ์กับผมยินดีที่จะแบ่งให้ในราคา เบาๆครับพี่น้องนี่นะฮะ บ่ผิดหวังครับหนูชุดนี้นะครับอัปเดตล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่เห็นคลิปแล้วก็ถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถ ติดต่อเบอร์โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เรียงราคานี่ต่อรองกันได้ครับผมขายหนูบ่แพงครับ แต่ก็ ครับผมก็สมกับหนูนะครับ เนี่ยหนูมันสวยอีหลีครับชุดนี้ผมภูมิใจนำเสนออีหลีครับชุดนี้สวยครับเป็นต้นเล่าของผมเลยครับเป็นหนูขนดำเงานะครับ แล้วก็เชื่องครับพี่น้องบ่ต้องห่วงครับเรื่องเชื่องเนี่ย เอาไปเลี้ยงดีๆใน 3-4 เดือนเนี่ยจับเล่นได้คือจังลูกบอลเลยนะครับผม นะฮะ มื้อนี้ผมมารีวิวหนูรุ่นนะครับ กะคลิปนี้กะถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำเด้อครับฟาร์มหนูนานครเขวาครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม